ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันพุธที่เก้า ของเดือนตุลาคมซึ่งตรงกับขึ้นเจ็ดค่ำ เดือนสิบเอ็ดปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้ เราก็มาพูดถึงดวงรายวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่ง คำโบราณท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรืออาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา เราจะทำอะไรในวันนั้นก็จะมีผลดีจะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเรา เราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ได้ ในช่วงของวันนั้นเพราะว่าเราออกไปในยามที่ดี แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปมงคลอันนี้ก็ถือว่า เราออกไปแล้วเราก็จะทำอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอ จะทำอะไรก็ไม่มีโชคไม่มีลาภเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจาก เคหสถานอาคารบ้านช่องเราก็ต้องมาดูฤกษ์ดูยาม เราก็มาดูตามคำโบราณที่ท่านได้กล่าวเขาไว้ตามตำราสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันก็ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสำหรับสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่นำโชคนำลาภมาให้กับตัวของท่าน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ก็รู้สึกว่างานของท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะต้องทำงานใหม่ๆแต่ท่านก็มีประสบการณ์อยู่แล้วท่านก็จะทำได้โดยที่มีเพื่อนและมีคนรอบข้างนั้น คอยให้กำลังใจท่านอยู่เสมอ ในเรื่องของการเงินในวันนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าเป็นเป็นเงินหมุนเวียนก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ในวันนี้ให้ท่านระวังในช่วงของตอนกลางวันหรือตอนบ่ายๆอาจจะมีการ เข้าใจผิดกันก็ได้ในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการที่เรียกว่าไม่เข้าใจกันจึงมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ท่านระวังเอาไว้ จะเป็นการดีต่อมา เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีจะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านจะทำงานอะไร ให้ท่านระวังเขาไว้ถ้าหากว่าทำงานรวมกันหลายคน งานที่ท่านทำนั้นอาจจะมีการผิดพลาดได้หรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันถ้าหากว่าทำงานรวมกันหลายคนในวันนี้เรื่องระวังในเรื่องของการพูดการจาอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองการเงินการทองวันนี้ให้ท่านระวังจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมหรืออาจจะมีการมาพูดจาชักชวนให้ท่านไปร่วมลงทุนอะไรกับเขาถ้าหากว่าเราใจอ่อนใจเบา เราอาจจะเสียเงินก้อนก็ได้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้จะเอาอกเอาใจดีทำอะไรก็จะช่วยกันปรึกษาหารือในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้เหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงของวันนี้จะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ในเรื่องของการเงินการเงินการทองในวันนี้ท่านจะโชคดีท่านเคยให้ใครเขาหยิบเขายืมเงินไป ในช่วงวันนี้เขาจะเอามาคืนท่าน ทั้งต้นทั้งดอกให้ท่านเตรียมรับได้เลยในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาวให้ท่านสังเกตให้ดีในวันนี้จะมีคนมาให้หูให้ตาและจะมีคนมาจับจองหรือว่ามาจองท่านก็ได้ให้ท่านสังเกตดูดีในช่วงของ วันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าในวันนี้ท่านล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้สำหรับสี สีที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือสีเขียว จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายก็ถือว่าโอเค ท่านจะมีเงินมีทองหมุนเวียนอยู่ตลอดในช่วงของวันนี้ท่านจะมีทั้งลูกค้าหน้าเก่าหน้าใหม่เข้ามาอุดหนุนท่านอยู่ตลอดในช่วงของวันนี้ในเรื่องการเงินการทองนับว่าดีท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย เงินที่ท่านหามาในวันนี้จะดีจะมีกำไรกำไรอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้ถ้าหากว่าเรามีคู่ครองหรือว่า มีคู่อยู่แล้วในช่วงของวันนี้ท่านระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของการคำพูดคำจาที่เรียกว่าไม่เข้าใจกันในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ในวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางคืนในวันนี้ สำหรับในเรื่องของโชคลาภถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านจะลงทุนอะไรให้ท่านรีบลงทุนได้เลยเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าท่านตัดสินใจช้าไปจะเสียโอกาสอันดีงาม ท่านจะได้โชคได้ลาภในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทอง การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันจะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้อีกเช่นเดียวกันคนรักคนใคร่ของท่านจะเอาอกเอาใจดีท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดี จะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านเดินหรือว่าให้ท่านยืนหินหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ถือว่าดีท่านจะมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆท่านจะเหนื่อยหน่อยเพราะการทำงานในวันนี้ในเรื่องของเงินทองเงินทองก็อีกเช่นเดียวกันจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านจะมีรายรับและก็จะมีรายจ่ายอยู่อีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ในวันนี้ท่านระวังอาจจะมีการแง่งอนเราจะต้องงอนงออาจจะทำให้ตัวเรานั้นต้องหงุดหงิดได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันนี้และสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านทำอะไรท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีอาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าอาจจะมีการต้องเอางานใหม่มาทำอีกเพราะว่าท่านทำผิดพลาดให้ท่านคิดก่อนทำ เพราะฉะนั้นให้ท่านตัดสินใจดูให้ดีซะก่อนก่อนที่จะทำงานอะไรลงไปในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายในช่วงต่อไปนี้ในเรื่องคนรักคนใคร่ก็ดีวันนี้เขาจะช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาหารือกับตัวเราได้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างในวันนี้ ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลสำหรับตัวท่านคือสีเขียวในวันนี้จะมีโชคมีลาภอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของ <coughs> การงาน <coughs> การงานของท่านในวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ท่านจะทำงานอะไรให้ท่านรีบทำได้เลยเหมาะกับการลงทุนอย่างมากๆในวันนี้ถ้าหากว่าท่านลงทุนอะไรลงไปแล้วจะได้ผลดีเกิดขึ้น ในช่วงต่อไป สำหรับในเรื่องของการเงินการเงินก็เรียกว่าเป็นเงินที่เรียกหมุนเวียนในวันนี้ท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆในเรื่องของคนรักคนใคร่ อีกเช่นเดียวกันในวันนี้เขาก็จะเอาอกเอาใจดีทำอะไรให้เป็นที่ปรึกษา เราได้ <coughs> ในช่วงของวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านให้ กำลังใจและเข้ามาฟังดวงรายวันของเราจนครบ <coughs> เจ็ดวันใน <coughs> เจ็ดวันในวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี